12นาทีแรกหลังเสียชีวิตวิญญาณจะไปไหนเรื่องนี้เป็นเรื่องเหลือเชื่อพอสมควรเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณตายแล้วเราไปไหนได้เกิดต่อหรือเปล่าจะไปนรกหรือสวรรค์กันแน่เชื่อว่าหลายคนคงอยากจะรู้คำตอบและเราก็มีสิ่งที่จะให้คำตอบได้จากเรื่องต่อไปนี้จะจริงเท็จแค่ไหนก็ขอให้พิจารณาเอาก่อนที่จะเชื่อแล้วกันเคยสงสัยไหมมนุษย์เกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาทำไมทำไมต้องเกิด หลายคนเกิดมามีความฝันอยากเรียนที่ดีๆอยากทำงานดีๆอยากมีเงินเยอะๆมีรถขับมีบ้านหลังใหญ่ๆมีแฟนสวยหล่อมีครอบครัวที่อบอุ่นมีลูกที่น่ารักร้อยแปดความฝันที่เราอยากมีในอนาคตแต่หลายคนลืมคิดไปว่าอนาคตของเราทุกคนก็คือความตายไม่ใช่หรอ ต่อให้เรามีความฝันหรือไปถึงฝันแล้วสุดท้ายเราก็ต้องทิ้งสิ่งเหล่านั้นไว้กลางทางและจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันหวนกลับต่อให้มีแฟนมีลูกมีบ้านมีรถมีทรัพย์สมบัติมากมายขนาดไหนสุดท้ายเราก็ต้องพลัดพรากจากของรักเหล่านั้นและเมื่อรู้ว่าอนาคตคือความตายแล้วเราเตรียมพร้อมหรือย,อยังหากความตายมาถึงเราทำใจไว้หรือยังหากต้องพลัดพรากจากของรักทุกสิ่งบนโลกใบนี้ และเตรียมพร้อมหรือยังที่จะใช้ชีวิตหลังความตายคนเราทุกคนประกอบกายและจิตที่ทำให้เราสามารถพูดได้หัวเราะได้ร้องไห้ได้ <S <S เหตุที่คนตายไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ก็เพราะว่ามีแต่กายแต่ไม่มีจิตแล้ว <S <S พลังงานของจิตมีพลังงานมหาศาลมากมีความเร็วกว่าพลังงานเสียงและแสงใดๆในโลกใบนี้และมีลักษณะเฉพาะตัว,ตวคือสามารถเกิดดับอยู่ตลอดเวลาที่ความเร็วสูงมาก จิตของเราเกิดดับที่ความเร็วประมาณ4ล้านล้านครั้งต่อวินาทีนี่จึงเป็นเหตุผลที่คนเราเมื่อตายปุ๊บจะต้องไปเกิดทันที12นาทีแรกหลังเสียชีวิตสำคัญมากเพราะจิตจะย้อนอดีตเราทั้งชีวิตตั้งแต่ตอนเกิดจนถึงตอนตายขณะกำลังย้อนภาพอดีตหากจิตเราไปสะดุดที่ภาพไม่ดีเหตุการณ์ไม่ดีที่เป็นอกุศล เราก็จะไปในที่ไม่ดีทันทีดังนั้นก่อนตายควรจะต้องมีญาติพี่น้องคอยสวดมนต์ให้ฝั่งใกล้ๆเพื่อเสียงสวดมนต์จะทําให้เราระลึกถึงกรรมดีได้และไปเกิดในที่ดีๆนั่นเองดังนั้นเวลาคนตายปุ๊บจึงไปเกิดได้ทันทีถ้าจิตสุดท้ายตายด้วยความโลภก็จะไปเกิดเป็นเปรตทันทีถ้าตายด้วยความโกรธจะไปเกิดเป็นสัตว์นรกถ้าตายด้วยความหลงหรือเมาตายก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือตายแล้วไปไหนไม่ได้ก็คือไปเกิดเป็นสัมภเวสีโลกนี้ไม่มีคำว่าเหตุบังเอิญทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้วจากตัวเราเองตราบใดที่ไม่หมดกิเลสเราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ร่่ำไป